ต้นยางกำลังแตกใบอ่อนกำลังแตกยอดอ่อนแบบนี้ เราจะสามารถกรีดได้ไหมคะ ตอบคำถามคุณพี่ณภาวันครับอ้าว ถ้าลักษณะถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะกรีดมันนะครับ มันก็มีอยู่2อย่างนะครับ มันก็มีกรีดได้กับกรีดไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะกรีดมันจริงๆนะครับ เราก็ต้องให้อาหารเขานะครับ เราต้องให้อาหารทางลำต้นเขานะครับ เพราะว่าช่วงใบอ่อนนี้นะครับ เป็นช่วงที่เขาต้องการอาหารมากๆเลยนะครับ ช่วงใบอ่อนนะครับ เขาต้องการอาหารมาสร้างใบสร้างดอกนะครับ ช่วงนี้คือช่วงที่เขาต้องใช้พลังงานมากครับ ถ้าเราจะกรีดนะครับ เราก็ต้องให้อาหารนะครับ ทางลำต้นนะครับ และ ถ้าเราไม่ได้ให้อาหารทางลำต้นนะครับ แนะนำให้เราหยุดพักไว้ก่อนครับ ให้เราหยุดพักไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราก่อนหน้านี้เราไม่ได้บำรุง นะครับ เราไม่ได้ดูแลเขาอย่างดีนะครับ เราไม่ได้ให้ปุ๋ยที่ครบตามที่เขาต้องการนะครับ หรือว่าเราอาจจะดูแลไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเราไม่ได้ให้ปุ๋ยนะครับ พักไว้ก่อนจะดีนะครับ ถ้ายาง มันกำลังจะขึ้นใบใหม่นะครับ เพราะนั้นนะครับมันก็มี2กรณีครับ เราจะกรีดเราก็ต้องให้อาหารเขานะครับ เขาจะได้ไม่ขาดนะครับ เวลาเขาเอามา สร้างใบใหม่นะครับ เขาจะได้เป็นใบที่อุดมสมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าเรา ไม่ได้มีอาหารให้เขานะครับ เราก็พักนั่นนะครับ ดีนะครับ